หอยเห็นนี่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ดูได้ วันนี้ก็มีแนวกินเลย เคยแตกเลยพี่น้องเลย มาตัดภาพจุดป่าอยู่ดงเลยป้ามีแนวกินอยู่แล้วนี่
มีแนวกินบ่
ว่าสิบมานแล้ว ไม่จับเอานกแอ่นหกโตนทำสิปีนกินเลย มันจึงอยู่มานี่รู้ได้นะ มือนี่เปียกเลย ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันยามแลง มื้อนี้เข้าป่าหาอยู่หากินกับบ่าวพางสองคน
สบายดี อ๋อเข้าป่าต้องกัน
ไปพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งไปชมพร้อมกัน
โอ้เสียงนกเป่า
กินเบิ่ง
เสียงนกเป่า ทั้งเทิง
เออ โอ้ลองกินเบิ่ง กินเบิ่งบ่ครับ จักมาอย่างเขาเอิ้น
สมเนาะ
ชม มีแนวกินอยู่แล้วผู้ เบิ่งสะอยู่ทางลุม กุกมันใครก็มันมีปลา ใครก็มังหาด อยู่ทางยังมีอยู่ ตัวแรกมีแล้วก็ห้องที่เบิ่งก็ห้องกิน ในคอนไม้พร้อม
มีกับดักครับ
ไดียินเสียงนกเสียง นกเป่านกกระโดก เมื่อกี้นี้พ่อก็หอกตัวหนึ่งกับตะเลน โอ้นี่ก็มีแนวกินเลย เคยแตกเลยพี่น้องเลย มาตัดภาพจุดป่าอยู่ดงเลยป้ามีแนวกินอยู่แล้วนี่
มีแนวกินบ่
เบิ่งไหม
มาอย่างนี้หิว
บ่จักคือกัน
อืม มีแนวกิน เป็นในบางหลวง
โอ้เสียงนกนี่แซวเลย พอมันให้สุกนี่ พักผ่อนสามบอลแล้ว อ้าวบ่ไหวแห้งเลย ห่อนพี่น้อง เครื่องลายดิ แต่ละคนเนี่ยบ่ต่ำบ่ต่ำสาวสามสิบโล ว่างนี่ว่างนี่ น่าจะมีมังให้สุก เบิ่งเครื่องแต่ละคน พ่อยุงกระไร พักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็ไปต่อพักผ่อนบ่อนที่สามแล้ว ยินเชียงนกเป่าอยู่พุ่นอดบ่ไหวบ่พังชวนไปต่อแล้วลุยต่อเลย พอมาตอนแรงแน่ ค่อยขึ้นไป พาพี่น้องเอ้ยลม เบิดเลยหัวเข่าบ่พังก็ล้มเทื่อนึง ทางขึ้นโคตรยากเลย ของลินก็ยันเพบ่จักผู้หัวเข่านะ เออพี่ เบิดเลย เยี่ยมน้ำพร้อมพี่น้อย หาน้ำก่อนบ่ไหวเลย เป็นปีแล้วบ่ได้ขึ้นลำบากแบบนี้ โคตรยากเลย แถวนี้แซวๆแซวๆอยู่เสียงนก แต่ว่าเขาสิบ่อยู่นี่แหละเขาสิไปพู้นแหละไปทางเทิงก่อน มื้อนี้หากินไก่หมูไก่ก่อนตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว พอดีหากอาบน้ำ ปั่นข้าวสองคำ เบิ่งนกกระดกนี่สี่ห้าโตวนี่จักมันมีมักไห้บ่จักแถวนี้ แต่ก่อนน่ะเคยได้อยู่ว่านั้นได้นก นกได้กระหอกบางลัว มื้อนี้สิไปทางนี้ ส่วนบ่พางเราไปทางนี้แล้ว ซึ่งนี่นกกระโดกลายเลย แค่นี้แหละ บางไห้นี่บ่มีมาก เลาะไปเรื่อยๆตอนนี้ คำใช้แล้วก็ยุดอยู่หัน เป็นการลง มีหอยพานกับหอยอีเห็น หอยเห็นนี่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ดูได้ แม่นมาเลย เจอในแม่ตอนแรง มันไปชุดหน้าผาเลย หอยเห็นแล้วหอยพานไม่ไหม้ไม่ไหม้ หากกม่วงพอ จะได้จัดแน่นอนเลย เสียงนกกระโดกแซวๆ มีทั้งเสียงนกเป่าพร้อม มันต้องมีเนี่ยมันกินมันจึงห้อง แต่ว่าตอนนี้บ่ Hieng พยายามปีนขึ้นภูเลย เลาะแถวหน้าผาก่อนตอนแรกมัน มื้อเช้าค่อยเลาะทางพุ่น ตัวแดงในขวดนี่ นกเป่า ตอนนี้ขึ้นได้ทั้ง ภูสูงแล้ว กอกอยู่บนเสียงมันจากมัน กินมากยังเห็นกุ้งม่วงแต่ว่าซองบ่เห็นมาก น่าจะเบิดแล้ว บ่ฮู้เป็นหมากหยัง เบิ่ง หมากนี้มีกระหอก มีกระเล็น แล้วก็บางมากิน กุกมัน กุกมันบ่สูง เสียดายบ่อนอยู่ยากหน่อยหนึ่ง เบิ่งขอเลาะเบิ่งก่อน เบิ่งมันกินเต็มไปเลย โอ้มันกิน เต็มมาเลยทีนี้ หมูดุดนี่ มันจึงอยู่มันนี่รู้ได้นะ มือนี่ก็เปียกเลย นี่รู้ อ๋อจึงจึงอยู่ที่ดนเลย หมูป่าเนี่ยนะ คันบ่ Hieng บ่ไต ยาอุ่นยุงน่าจะได้ยิงอยู่ เบิ่งหอยมันไปหน้าติ๊กๆเลย มันหากินแถวๆนี้แหละมันหาดุดหาอย่างแถวนี้ทั้งหอยหมู หอยฟาน ได้ยินเสียงดังอยู่บนนี้ คือมันยังมากระบก เมื่อกี้นี้ได้ยินว่างนี่ แถวๆนี้แหละ คือเสียงมันยังมากระบก ปกปก ก็หอกกะ ไก่ไฟเลยนั่นนี่เลยบ่ได้ยิงเลย บัดมาคอก็หอกกินยา มืดก่อน กินจนเต็มเบิดนี่นะ เห็นกระเลนตัวหนึ่งก็หอกสองตัว หากเห็น ยิงบ่ทันคำ ผ่านแหลมสมพุนแล้ว ตอนนี้จักโมง หกโมงสิบห้า มันอยู่วันนี้รถ แหลมสมพุนเลยนะ โอ้ยจักโมงปกติก็เจ้าการ กับ ยางมันดังนี่ สวบสวบ มากนี่ก็มีอะไรกิน เมื่อกี้นี่ พอมาคอแลน ก็มีก็หอกกิน มักดินจีไป บัดยางมาแล้วมาพอแต่มักใหม่บัดกลางคืน โอ้มันกินลายดิ นี่รถกุมา เบิดแล้ว ตอนบางแรงนี่บ่มีโอกาสได้เลาะ จองหาแต่สัตว์ใหญ่โฟกัสแต่สัตว์ใหญ่ ที่จริงก็หอกมันลายท่านนี่ โอ้นี่รถกุลินจีปานะ เบิดคักเบิดแน่บัดนี้ พูดนะ อืม โอ้ ยังอยู่เด้อพี่น้องยังดกอยู่ นี่นี่ ยังดกอยู่ โอ้ เบิ่งนะพี่น้อง กินคักอีหลีนี่ อืม โอ้เบิ่ง กินลายดิ ตอนขึ้นมากินนี่นะขึ้นวังพุ่น ขึ้นขึ้นวังนี้นะ ซ้ำชิงแล้วก็หอก อืม ผิดพลาดเลยมัน บ่ได้ยิงยิงยังจักอย่าง เรียบร้อยแล้วบางน้อยตัวหนึ่ง ยังบ่ทันตาย ว่าสิบ่มานแล้ว ไม่จับเอานกแอ่นหกตัวทำสิปีงกินเลย ไม่เป็นเลยนี่หางมัน จับเอาในหางมันนั่นแหละ หกตัวเลย บางตัวหนึ่งกับนกอีกหกตัว ขึ้นไปก็ฮ้อน ลงมาก็ฮ้อน ยามนี้ยามอากาศฮ้อน ใครแต่ได้เพิ่มอีก นกหกโต พรีบางอีกใครในลาบนี่ก็แซ่บได้นกแอ่นยินเขาเจ้าว่าว่าแซ่บแต่บ่ Hieng ก็บ่เคยลองกินจักเทื่อ หากอยู่พี่น่ะมันบ่มีอุปกรณ์บ่มีเคียงบ่มีหยังมันก็เลยต้องได้ปีเงาเพียงให้ลองกินเบิ่ง นกซ้ำๆกัน ตอนนี้บ่พางกลับมาฮอดก่อนแล้ว แต่ยังบ่พัง
บ่ได้หยังพอกหอกสามโต ยิงตัวหนึ่งก็บ่ถึกดีมันแล่นเบิดเลย มันบ่เข้า
มันกินมักหยัง
อืมกินมากระบก มากระบกก็ยังบ่ทันสุกครับ
อืม เออ
มากระบกก็ประมาณสี่กก ไปก่อน
ดกแฮงบ่
ดกกู
ทางเข้าไปบ่มีเลยก็บ่บ่เห็นบ่ฮอยผ่าน
บ่เห็น
อืม
มีอยู่หอยจักหอยหยังใหญ่คือสิแม่นหอยหมูป่า แต่ดนแล้ว
เออ โอ้แสดงว่าฮอยหมูป่ายังบนเขาอยู่อะไรทางหมูป่าทางผ่านแต่ไหม้โลดมันดุดนี่
พี่บ่มีแล้ว
ผ่านมันก็แล่นค่อยมากิน ไปการนี่โอ้ยันในรุ่นอยู่ไปการ
การบ่
ไปการไปนอนเพิ่นเลยถ้าไปการ บ่ไหวเลยสิลงมาพี่ เบิ่งก่อนยันฝนตกคันฝนบ่ตกน่ะไปการไปนอนเพิ่นเลย ให้บ่พางเป็นคนจัดการปิ้ง ใส่เพชรผมเด้อ แต่ระวังนะเวลาใส่แล้วล้างมือนะ บ่ล้างมือว่าบ่ได้ สุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เอาเริ่มบัดนี้ กินข้าวแล้วก็นอนเบิดสมีละชีวิตเฮาพี่ โอ้ยคักโลด โอ้ สวัสดีเด้อแม่ปิง แถวนี้หาไม้ยากเลย ไม้เปาะว่าหยังเขาเอิ้นนะเบิ่ง ให้เจ้าถิ่นกินนำ ให้เจ้าถิ่นกินก่อน มื้อนี้ประมาณมื้ออื่นสิมันกว่านี้ ขานกแอ่น แข็งบางรัว
ไม่พอ
พอดีแซ่บๆรส
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้องป้องปาย
มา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 
เออ หลังจากเจ้าทินกินแล้วก็ กินคือกันมัน
ครั้งแรก
โอ้มันอะไรนกแอ่น บ่ฮู้ว่าทางอื่นนะเขานิยมกินแบบใดหมกบ่หรือลาบ หรือต้มแกง โอ้ อืม สุกแต่พี่น้องนี่ กินทั้งกระดูกเลยนี่ อืม อืม แซ่บเลยเนาะพังเนาะ
อืมแซ่บ
มัน
คุ้มคักเลย
คืนนี้บ่ได้มัดเปเลย พากัน ปูเอา มันอยู่นอกกระยานหินมันตกใส่เบิ่งหินท่านี้มันตกตลอด หินมันมีอายุหลาย นอนก็สิค่อนข้างยากเลยนะพี่น้องเอ้ย มีหินกระดุกกระดิกอยู่ แต่ก็เพื่อความปลอดภัย ได้พี่น้องคักบ่หานอนนี่บ่พักนอนในบ่ Hieng นอนนอก ผู้หิน ใหญ่ๆนี่ก็เอาออกเพราะว่ามันเวลานอนแล้วมันสิเจ็บหลัง หากก็ไปอาบน้ำก็บ่พาบ่ไปอาบทางพุ่นน้องเป็นอาบอยู่พี่ มื้ออื่นนี่ว่าสิไปแต่ดึกพุ่นแหละ สิไปหา หากขึ้นขึ้นการอยู่ทางเทิงพุ่นแหละแต่สามโมงก็บ่พาง พอเห็นหอยหมูป่าน่ะใหม่ๆใหม่ๆหอยหมูป่าก็ผ่าน ว่างว่างสัตว์ใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ก็บ่ยอม จักมือหนึ่งนี่บ่ Hieng ต้องจัดให้ได้แหละสัตว์ใหญ่นี่ ตอนนี้ขอเวลานอนพักผ่อนก่อนจักโมงแล้วบ่พัง
มึงก่อน
เบิ่งจักโมงเลย สิบโมงสิบเจ็ดนาทีแล้ว มีแต่มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละ ถ้าไปลุ้นพร้อมกัน สิตั้งโมงปลุกไว้สามโมงนั่นแหละสิออกไปนะพอดีสี่โมงห้าโมงก็เริ่มแจ้ง สำหรับพี่นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้บ่ Hieng ตามติดตามในพี่หน้าพี่น้อง ขอขอบใจบาย